สวัสดีครับ พาส่องนะครับ เหรียญ1สตางค์ปี 2487 นะครับ เป็นปีของ รัชสมัยของ พระมหากษัตริย์พระบาทสมเด็จพระ ปรเมนทรมหาอานันทมหิดลนะครับ นี่ครับ ก็ ข้อมูลของเหรียญก็หาไม่เจอเลยนะครับ เหรียญเป็นเหรียญดีบุกนะครับ ด้านหน้าก็เป็น ลายกนกนะครับ ด้านหลัง นี่ครับ ด้านหน้า เหรียญ1สตางค์นะครับ1แล้วก็สตางค์สตนะครับ ข้างล่างเขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับคำว่ารัฐ เป็นถอถุงอยู่นะครับ รัฐบาลไทย นะครับ นี่ ก็ไปส่องเรื่องเหตุการณ์ เหตุบ้านการเมืองของประเทศ ก็อันนี้วัดขนาดกันนะครับ กับเหรียญ25 สตางค์สมัยนี้กับเหรียญ1สตางค์สมัยก่อนขนาดก็ เล็กกว่านิดนึงนะครับ 0.1 มิลนะ โดยประมาณ ครับ ก็ให้ดูกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ปีพศนะครับ เป็นเลขอาราบิกครับทำจาก ดีบุกครับ ขอบเหรียญก็เป็นขอบเรียบนะครับนี่ครับลายดีบุก ลายด้านหลังครับทำเหรียญจากดีบุกนะครับ ลวดลายสวยงามนะครับพศ 2487นี่ครับพศยังใช้สอเสือนะครับพศ ข้อมูลเหรียญก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าหาไม่เจอเลยนะครับก็ มีก็เลยพาส่องนะครับ ก็ ไปดูเรื่อง บ้านเมืองเราแล้วกันนะครับ ตอนปี 2487 นี้ จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็เรียกว่า สละตำแหน่งนะครับ ให้ พันตรีควงอภัยวงศ์นะครับ ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนะครับ ปี 2487 ถึง 2488 นะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ว่าเหตุการณ์สำคัญของโลกนะครับใน เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องสงครามโลกครั้งที่2นะครับ วันที่ 4 มิถุนายนนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2นะครับ กรุงโรมตกอยู่ภายใต้การยึดครองของฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับนับเป็นเมืองหลวงของฝ่ายอักษะนะครับแห่งแรกที่ถูกยึดครอง แล้วก็วันที่ 5 มิถุนายนสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เครื่องบินทิ้งระเบิดของสหราชอาณาจักรนะครับ กว่า 1,000 ลำ หย่อนระเบิด 5,000 ตัน ถล่มกองร้อยทหารปืนใหญ่ที่ประจำรบบนหาดนอร์มังดีนะครับในการเตรียมพร้อมก่อนวันดีเดย์และวันที่ 6 มิถุนายนยุทธการแห่งนอร์มังดี เริ่มขึ้นเมื่อกองทัพสัมพันธมิตร 155,000 นาย ยกพลขึ้นบกณชายหาดนอร์มังดี ประเทศฝรั่งเศสเป็นการยกพลขึ้นบกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็วันที่ 13 มิถุนายนสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกเยอรมันเริ่มปฏิบัติการระเบิดบิน V1 เพื่อโจมตีประเทศอังกฤษ โดยมีระเบิด 4 ใน 11 ลูกที่โดนเป้าหมายนะ แล้วไปข้ามไปถึง 7 กรกฎาคมทหารญี่ปุ่นนะครับเกาะไซปันยอมแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตรนะผู้บัญชาการทหารญี่ปุ่นหลายคนฆ่าตัวตายโดยการคว้านท้อง แล้วก็ฮาราคิรีนะครับคว้านท้อง 9 กรกฎาคมสงครามโลกครั้งที่ 2 กองทัพสหราชอาณาจักรและแคนาดาเข้ายึดครองเมืองก๊อกของฝรั่งเศสในยุทธภูมินอร์มังดี 20 กรกฎาคมนะครับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์รอดชีวิตจากการถูกลอบสังหาร ซึ่งเกี่ยวพันกับความพยายามก่อรัฐประหารในแผนลับ 20 กรกฎาคมนะครับ สิงหาคมก็ไปเรื่องของบ้านเราเลยนะครับ วันที่ 1 สิงหาคม กล่าวถึงจอมพลแปลกพิบูลสงคราม หรือจอมพลป.พิบูลสงครามนะฮะลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีพันตรีควงอภัยวงศ์ขึ้นดำรงตำแหน่งแทน นะครับ แล้วก็วันที่ 24 สิงหาคม จอมพลป.พิบูลสงครามถูกปลดจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ก็เนี่ยแหละครับ ก็เป็นเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นปี 2487 นะนี่ครับ1 สตางค์ ความสวยงาม ก็เป็นเหรียญที่เรียกว่าเรียบๆง่ายๆนะครับ สมัยนั้น ค่าเงิน เรียกว่าก็น่าจะสูงอยู่นะครับ1 สตางค์นี่ น่าจะซื้ออะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ ก็พาส่องกันนะครับ ไม่มีข้อมูลเหรียญมากนะครับ ก็ขอขอบคุณกับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ